สวัสดีครับผม วันนี้ก็อีกหนึ่งคลิปนะครับ อะไรอะ แบบว่าวันพักผ่อนธรรมชาตินะครับ พักผ่อนจากการทำงานก็มาเที่ยวป่านะครับผม มาเที่ยวป่าฟังเสียงธรรมชาตินะครับ วันหยุด จากวันพัก จากวันทำงานนะครับผม ทำงานว่างๆก็เลยมาพักผ่อน ฟังเสียงธรรมชาตินะครับ เสียงนกร้อง นกธรรมชาตินะครับผม ก็ ยัง ช่วงนี้ทำงานอยู่นะครับ วันหยุดก็เลยมาเข้าป่านิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวโอกาสว่างๆจะมา นอนค้างคืนนะครับ ช่วงนี้ก็มาเที่ยวป่าเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับผม อยู่ข้างนอกอากาศร้อนนะครับ ก็เลยเข้ามาเที่ยวป่าฟังเสียงธรรมชาตินะครับ อยู่ในป่าร่มเย็น ชื่น เย็นสบายนะครับ นี่ครับ ช่วงนี้หน้าแล้งอยู่นะครับผม ยังไม่มีน้ำนะครับ แหล่งน้ำธรรมชาติยังแห้งแล้งอยู่นะครับ ยัง ไม่มีน้ำ ก็ มาเที่ยวฟังเสียงธรรมชาติเรื่อยๆนะครับ เจ้าสีขานะครับเจ้าสีขาวกำลังมาอยู่ นานๆมาทีเขาวิ่งกันมั่วเลยนะครับ วิ่งว่อนเลยนะครับ <laughs> วิ่ง เขาวิ่งเล่นได้ในป่านะครับ นานๆมาคึกคืนกัน มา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 เร็ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เป็นไง สนุกไหม นานๆมา วิ่งลิ้นห้อยอะ เอานอนนอน ก็ธรรมชาติแถวนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวโอกาสเหมาะๆก่อน วันหยุด สัก 2-3 วันก่อนนะครับ หรือบางทีอาจไม่แน่อาจจะเป็นช่วงสงกรานต์นะครับ สงกรานต์หยุดงานบางทีอาจจะมา ทำห้างนอนนะครับ รอดูนะครับผม มาทำห้างนอน ในป่า สักคืนสองคืน รอดูก่อนนะครับว่าจะ เอายังไงค่อยว่ากันนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม กดติดตามกด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม บ๊ายบายครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้า ค่อยว่ากันใหม่นะครับ